ผมภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่รักษาอย่างเต็มที่ แม้บางครั้งต้องแลกด้วยความสุขส่วนตัว เป็นคำพูดจากปากของนายแพทย์คนหนึ่ง จากบุคลิกที่เป็นกันเองตรงไปตรงมา รวมถึงการคลุกคลีกับคนไข้มาตลอดชีวิตการทำงาน ทำให้ท่านได้รับการยอมรับนับถือจากประชาชน โดยเฉพาะชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เลือกให้ท่านเป็นตัวแทนในการดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาแบบเลือกตั้ง ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายแพทย์จตุรงค์ธีระกนก ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารงานทางการเมือง และมุมมองการทำงานทางการเมืองของท่านจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Thaiswatch TV ค่ะ
จริงๆเป็นคนเกิดจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ในครอบครัวก็เป็นพ่อเป็นครอบครัวของการค้าทำการค้า มาโดยตลอด มีผมที่ อยู่ในบ้านแล้วก็เรียนมาทางสายการแพทย์หลังจากนั้นก็ออกมาก็มารับราชการ การรับราชการครั้งแรกก็อยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดและเป็นแพทย์ประจำที่นู่นหลังจากนั้นก็ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลในระดับสิบเตียงครั้งแรกในสมัยนั้นนะซึ่งมีโรงพยาบาลชุมชนครั้งแรกนะครับ การศึกษาของผมนี่จบจากคณะแพทย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นรุ่นหนึ่ง นะครับที่นู่นหลังจากจบแล้วก็มาทำงานที่อำเภอโพนทองที่โรงพยาบาลอำเภอโพนทองเป็นแพทย์ประจำแล้วก็มา อีกหนึ่งปีก็ก็ มาช่วยราชการอยู่ที่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น แล้วกลับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิบเตียงคือที่อำเภออาสามารถ ก็ทำงานอยู่นั่นประมาณสักห้าปีอีกห้าปีก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ทำงานเป็นผู้ช่วยอยู่ประมาณ สักห้าหกปีนะก็ขึ้นมาเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็อยู่ประมาณสักเกือบหนึ่งปีก็ย้ายลงไปเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่จังหวัดภูเก็ต อยู่ประมาณปีกว่าก็กลับ ย้ายกลับไปที่อีสานก็คือที่จังหวัดสุรินทร์เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอยู่นั่นประมาณปีหนึ่งอยู่ในช่วงที่เขมรแตกพอดี นะครับซึ่งตอนช่วงนั้นก็มีประสบการณ์ในเรื่องการรับทีมอพยพของของเขมรที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เมืองไทย นะก็คงไปดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องสุขภาพของคนอพยพเข้ามานะฮะ ก็อยู่ได้ในช่วงนั้น ก็ ย้ายมาเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่ขอนแก่น อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ประมาณสามปีกว่า ก็ขอกลับ ที่บ้านก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพราะผมมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่เราพบก็คือว่าในวิถีชีวิตของพวกเราเองมันคงหนีการเมืองไม่พ้น นะครับกฎหมายต่างๆที่ออกมาแต่บางครั้งมันก็ไม่ไม่เอื้อ ถ้าเรามองแล้วมันไม่เอื้อต่อการที่ ที่เราจะทำงานในไม่เอื้อต่อการที่พี่น้องประชาชนจะรับรู้รับรับรับมีความเข้าใจในกฎหมายอย่างมากมายแล้วบางครั้งเองมันก็ ไม่ไม่ ไม่เหมาะถ้าผมใช้ว่าไม่เหมาะกับกับกับวิถีชีวิตของของคนในใน ในที่เราเรามีโอกาสได้เจอ ตรงนั้นเองก็เป็นทำให้เกิดความในความคิดว่าถ้าเรามี ความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยนะถ้าเราสามารถจะเข้ามาสู่ในระบบการเป็นทางนิติบัญญัตินะครับได้เข้ามาเห็นและมันรู้ว่าการออกกฎหมายต่างๆเนี่ยโดยประสบการณ์ของเราเราก็สามารถจะเป็นในเชิงการเสนอแนะให้กฎหมายนั้นมาสามารถจะสอดคล้องกับ การดำรงชีวิตการอยู่ในในวิถีชีวิตที่ที่เราเห็นมาได้ ตรงนั้นเองก็ทำให้มีส่วนหนึ่งในการที่มุ่งมั่น ที่จะเข้ามาสู่ในระบบการเมืองนะครับผมก็มีโอกาสได้ได้ลงเลือกตั้งที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะซึ่งตอนนั้นก็ก็ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะครับจากจำนวนสวของจังหวัดร้อยเอ็ดสี่คนผมมาในอันดับที่สามนะครับก็เข้ามาแต่ก็คง วิถีชีวิตคงไม่ดีนักในช่วงนั้นเข้ามาอยู่ได้ประมาณห้าเดือนยังไม่ได้มีการมาเพียงรายงานตัวแล้วก็ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เลยก็มีการปฏิวัติเกิดขึ้นนะครับ หลังจากการปฏิวัติตอนนั้นเกิดขึ้นเราก็ไม่ได้กลับเข้าไปรับราชการ ผมก็เบนชีวิตในในเมื่อเรามีความมีองค์ความรู้เรื่องเรื่องเรื่องของสุขภาพ ผมก็เข้ามาทำงานร่วมกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็มาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพื้นที่เขตที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งดูแลทั้งหมดแปดจังหวัดในภาคกลางนะครับ พอรัฐธรรมนูญปีห้าสิบประกาศขึ้นมา ก็ได้ตัดสินใจลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง นะก็ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาก็เป็นสวของจังหวัดร้อยเอ็ดเข้ามาก็เข้ามาทำงานจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ อ๋อในที่เข้ามาตรงนี้เราก็เข้ามา ในส่วนที่หนึ่งก็คือเราเป็นกรรมาธิการในงานสาธารณสุขเพราะเราเชื่อว่าเรามีมีองค์ความรู้ในเรื่องนี้ นั้นสิ่งที่เข้ามาในเรื่องแรกก็คงเข้ามาก็คงจะเข้ามาช่วยดูเรื่องของกฎหมาย นะที่จะออกเกี่ยวกับเรื่อง ทางสายสาธารณสุขเป็นส่วนใหญ่เพราะเราถือว่าเรา เรามีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็พบว่ามันมีกฎหมายหลายๆฉบับอาจจะยังมีปัญหาโดยเฉพาะในส่วนหนึ่งก็คือในฐานะที่เราเคยเป็นเป็น เป็นแพทย์นะแล้วก็ทำการ ในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย นะครับเราก็พบว่ากฎหมายหลายๆอันเนี่ยในบางครั้งมันก็มีผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงาน เราต้องยอมรับว่าในบ้านเมืองเราในขณะนี้ในระบบงานสาธารณสุขเองโดยเฉพาะบุคลากรทางสาธารณสุขเอง เราไม่เพียงพอ เราขาด นะครับเพราะความขาดเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณของงานที่เราต้องทำมันเหมือนการ overload การที่ overload มากๆนี่เองก็คงจะเป็นปัจจัยหนึ่งขอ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 งเราในการที่จะทำงานทำให้ความละเอียดของการทำงานเนี่ยมันหายไปต้องยอมรับว่าในระบบหลักประกันสุขภาพที่เกิดขึ้นตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่อันหนึ่งก็คือทำให้การเข้าสู่ระบบการบริการ อ่ามันมัน มันดีขึ้นดีขึ้นนะเพราะว่า ผู้ป่วยเองคนที่ไม่มีกระตังเองก็สามารถจะเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้นะครับในส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณคนที่จะเข้ามาสู่ระบบนี้ก็เพิ่มมากขึ้น งานของผู้ให้บริการเองก็เพิ่มมากขึ้นตามสัดส่วนขึ้นไปนะครับตรงนั้นประเด็นในอันที่สองก็คือเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับเราต้องยอมรับว่าโรงพยาบาลของเราเองในแต่ละระดับเนี่ย มีศักยภาพของการให้การดูแลซึ่งต่างกันเพราะฉะนั้นในกฎหมายหลายอันที่เราพยายามจะ จะจะจะ ช่วยนะฮะตรงนั้นก็เกิดขึ้นนะในส่วนหนึ่งนะนั่นก็คงคงเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาทำงานในขณะนี้ซึ่งจากการศึกษาของเราเราก็พบว่ามันมีปัญหาค่อนข้างจะสูงสูงเพราะอะไรสูงเพราะว่า หนึ่งเรื่องอัตรากำลังคนที่ผมได้นำเรียนมาตรงนั้นก็คงเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่ให้บริการ ประเด็นอันที่สองก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากพอระบบนี้เข้ามา ที่จะเข้ามา ที่เราเรียกว่าเป็น universal coverage เนี่ยก็คือการดูแลทั้งหมดเนี่ย นะคนที่ที่ไม่ได้เข้าอยู่ในในระบบประกันสังคมไม่ได้เป็นข้าราชการทุกคนก็จะต้องเข้ามาสู่ระบบตรงนี้ก็ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านคนตรงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราศึกษาเราก็พบว่า ยังมีปัญหาเรื่อง เรื่องโรงพยาบาลที่จะจะดำเนินการในเรื่องเนื่องจากการทำให้งบประมาณหรือเงิน ที่ตัวเองเคยมีอื่นนะทุกวันนี้มันมันติดลบออกไปเรื่อยตรงนั้นคงเป็นปัญหาอุปสรรคอันสำคัญ ซึ่งแล้วก็เป็นเรื่องสรุปที่เราสามารถที่จะนำเสนอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ทางรัฐบาลเนี่ยได้รับทราบว่ามันมีปัญหาเหล่านี้ซึ่งในขณะนี้เราก็พยายามจะทำเรื่องนี้ว่าจะหาวิธีการอย่างไร นะที่จะให้ระบบการบริการตรงนี้ มันเข้า มัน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 ดีขึ้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะฮะ ความฝันอันหนึ่งที่มองนะฮะก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนเองมีองค์ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพตนเองให้ได้ นั่นคือความสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือกระทรวงสาธารณสุขเองได้ดำเนินการเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องที่เราพูดกัน มานานทีเดียวก็คือ นะการ เขาเรียกว่า ปฐมภูมินะครับหรือ primary care หรือ primary health care ที่เราพูดใช้ศัพท์ตรงนี้นิดหนึ่งซึ่งเป็นระบบที่จะนำองค์ความรู้ตรงนี้เรามีอสมเพื่อจะดูแลในระดับล่างที่จะให้ความรู้ขั้นพื้นฐาน ให้ดูแลว่าตัวเองจะต้องส่งเสริมสุขภาพตัวเองอย่างไรนะเมื่อมีเกิดมีอะไรขึ้นมานี่ตัวเองสามารถจะป้องกันได้อย่างไรนะเรามีระบบ สถานีอนามัยแต่เดิมนะนะฮะที่จะให้ ดูแลในเรื่องการให้องค์ความรู้ในส่วนหนึ่งในเรื่องการส่งเสริมป้องกัน แล้วก็ดูแลเรื่องการรักษาบริบาลขั้นพื้นฐานให้เขาได้ ถ้าไม่มีเราก็มีโรงพยาบาลอำเภอ นะครับซึ่งจะดูหนักในเรื่องการรักษาพยาบาลมากขึ้นในขณะเดียวกันการส่งเสริมสุขภาพก็ทำขึ้นมีโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลศูนย์ที่ลำดับความยากง่ายของระบบตรงนี้ถ้าระบบที่เราเห็น ถ้าประชาชนมีองค์ความรู้เข้าใจในเรื่องการดำเนินชีวิตของตนเองเพื่อที่จะเกิดการสร้างเสริมสุขภาพที่ดี การเจ็บป่วยก็ลดน้อยลง ภาระของบุคลากรก็น้อยลงเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเองก็สามารถที่จะดูแลโรคที่มันเกิดขึ้นในโรคที่มีความซับซ้อนมากขึ้นมีเวลาในการที่จะทุ่มเทเหล่านี้มากขึ้นนะฮะได้ตรงนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถปรับระบบตรงนี้ ได้ดี นะครับ แน่นอนเหลือเกิน กระบวนการที่จะดูแลผู้ป่วยกระบวนการที่จะดูแลสุขภาพของเมืองไทยก็น่าจะดีขึ้น คนเรามีสองขา แต่สองขาที่สำคัญของของชีวิตของคนเราก็คือหนึ่งขาเรื่ององค์ความรู้ก็คือการศึกษาคุณจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจขาที่สองคือเรื่องของสุขภาพ ถ้าสองขานี้เป็นสองขาที่แข็งแรง คุณจะยืนด้วยตัวของตัวคุณเองได้เศรษฐกิจต่างๆมันก็จะตามมาเองนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความอันหนึ่งที่ผมมองนะว่า ปัจจัยสำคัญคือหนึ่งต้ององค์ความรู้ต้องมีต้องมีความเข้าใจ นะเปิดใจกว้างในการที่จะรับรู้สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับนะความเชื่อบางความเชื่อเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเปลี่ยนได้ นะสร้างพฤติกรรมที่ถูกต้องให้เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นถ้ามีองค์ความรู้ที่ถูกต้อง มันก็จะนำไปสู่ attitude หรือหรือความเข้าใจที่ถูกต้อง มันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ถูกต้องนะฮะจนเกิดเป็นพฤติกรรมที่ดีนะครับ การที่เดินวิถี ไปสู่การเมืองในส่วนลึกก็คือการเป็นสสเนี่ยในใจตัวเองไม่ ไม่เคยคิดที่จะไปตรงนั้นต้องยอมจริงๆว่า เพราะอาจจะเป็นด้วยลักษณะบุคลิกของตัวเอง นะในการที่จะเป็นสสในการที่จะไป พูดไปถกไปเถียงอะไรเนี่ยนะเรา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 อาจจะจะจะยังไม่ไม่นั่นนะครับ พอจบไปผมก็คงจะเกษียณอายุตัวเองพอสมควรแล้วนะฮะเพราะขณะนี้ก็อายุประมาณห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสี่ปีสามปีกว่าสี่ปีผมก็คงเกษียณอายุ นะครับในขณะนี้ที่บ้านเองก็ ก็ก็ทำธุรกิจในส่วนหนึ่งก็คือมีร้านอาหารมีอะไรนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็ใช้ชีวิตที่บ้านวันหยุดที่กลับไปบ้านเนี่ยนอกจากการที่จะเข้าไป มีภารกิจในการที่พบพี่น้องประชาชนหรือมีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองมาก็ใช้เวลาในส่วนหนึ่งในการที่จะอยู่กับไร่กับนากับสวนนะครับ ตรงนั้นผมคิดว่ามัน มันก็เป็นชีวิตหนึ่งในขณะนี้เราพยายามจะสร้างตัวอย่างอันหนึ่งของการใช้ชีวิตแบบ แบบเรียบง่ายพอเพียง นะครับที่บ้านผมก็จะมีมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ปลูกทำสวนครัวทำอะไร นะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นที่ใครเข้ามาดูเราผมก็พาเขาดูได้ว่า แม้กระทั่งผมเป็น นักเป็นสวมีอะไรเนี่ยผมก็ยังมีมีที่ตรงนี้ผมก็ทำนา นะมีที่ตรงนี้ผมก็ปลูกต้นไม้มีที่ตรงนี้ผมก็มีสวนครัว นะพืชปลอดสารพิษผมทำเองเอาขึ้นมาใช้เองได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้ดูว่าจริงๆ ถ้าพวกเราอยู่โดยเฉพาะคนในชนบทเนี่ยมีพื้นที่มีอะไรเนี่ยได้ทำในเรื่องสิ่งเหล่านี้ใช้ชีวิตง่ายๆโดยสรุปก็คือ ตาม วิถีชีวิตที่ที่ในหลวงท่านให้ก็คือชีวิตที่พอเพียงผมคิดว่าเราก็อยู่ได้สบายแล้วสุขภาพจิตเราก็ดี นะเราอยู่อย่างนั้นสุขภาพจิตเราก็จะดี เราก็จะไม่เจอความวุ่นวายอะไรมากนัก ผมคิดว่าตรงนั้นมันมี ความสำคัญ คนที่มีสุขภาพจิตที่ดีแน่นอนร่างกายมันก็จะตามมาที่ดีด้วยนะครับผมเชื่อจิตกับกายมันต้องไปด้วยกัน นะจิตที่ดีจะต้องทำให้กาย ที่ดีเกิดขึ้นมีความแข็งแรงเกิดขึ้นนะครับ